การนิเทศ กำกับติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านหนองบัว ดอกเตอร์ศุภชัย โถบำรุง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ดอกเตอร์กาญจนา อัปเบิร์ก ศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง และนางสมพร รัตนชาติวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ลงพื้นที่กำกับติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองบัว โดยมีนางสาวรัศมี กลยณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองบัว เข้ารับการนิเทศ ติดตาม ตรวจเยี่ยมห้องเรียน และให้กำลังใจครูผู้สอน เพื่อให้การเปิดภาคเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ภายใต้นโยบาย สามดี สี่รู้ สู่สามสุข